ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเจริญสุข Channel วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะ มาเที่ยวเขื่อนลำนางรองทะเลสาบอีสานใต้นะคะ เป็นทะเลสาบที่คงด้วยความวัฒนธรรมของอีสานบ้านเรานะคะ มีทั้งร้านอาหารวัฒนธรรมอีสาน มีน้ำสวยๆใสๆให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปทัวร์ด้านในของเขื่อนลำนางรองว่ามีภูมิทัศน์ที่สวยงามขนาดไหนตามพวกเรามาเลยค่ะ นี่ค่ะตุ๊กตาเบนเป็นเมนูแนะนำที่ใครมาเขื่อนต้องสั่งนะ
อืม
ค่ะ
นะคะจะมีห่อหมกมะพร้าวทะเลนะคะยำรวมตำถาดปูปลาร้าปลาทอดสมุนไพรแล้วก็เป็นทอดมันกุ้งต้มยำรวม
ค่ะ ค่ะ
โอเค
โอเค
งั้นเดี๋ยวเรามาลงมือชิมกันเลยเนาะว่ารสชาติจะ
ใช่
ถูกปากถูกใจเราแค่ไหนเนาะ
ใช่ค่ะ
ได้เลย
อ่ะเริ่มจากทางเพชรเลยดีกว่าฝั่งนู้น
เริ่มจากยำก่อนละกันเป็นยำรวมที่ผสมผสานลงตัวด้วยหมูยอเอยสมุนเส้นนะคะปลาหมึกทะเลเดี๋ยวเราจะชิมก่อนนะหืมเปรี้ยวได้หวานได้พอดียืนหนึ่ง
อืมโอ
อร่อยไหมคะ
อืม
เค
ยืนหนึ่ง
อืม
งั้นเดี๋ยวเรามาถึงเมนู signature ของของที่นี่แล้วกันเนาะที่ทุกโต๊ะจะต้องสั่งนะคะที่เห็นเอ่อหลายๆท่านมานะคะก็คือปลาทอดสมุนไพรนะคะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันพร้อมกันเลยทั้งสามคนนะคะสมุนไพรคือแบบว่ากรอบๆแน่นๆฟูๆเยอะมาก
ใช่ กินกับน้ำจิ้มนะคะ
ปลาชิ้นใหญ่มากเขาจะมีน้ำจิ้มแบบน่าจะมีน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มน้ำจิ้มบ๊วยแล้วก็
น้ำจิ้มสามรสปะซีฟู้ดอะ
พริกมะนาวอืมสามรสใช่
เอาเลยนะ
มาเลยค่ะ
อืม
อืม กรอบ
น้ำจิ้มอร่อยอะ น้ำจิ้มก็อร่อยเนาะ สมุนไพรจะกรอบหอมค่ะ หอมแบบกระชายตะไคร้เนาะ
อืม ไปเมนูต่อไปเลยค่ะ
อืม เดี๋ยวเป็นเมนูต้มยำนะคะ เป็นต้มยำ รวมมิตรค่ะ ชิ้นปลายั่วๆจ้า มาของเพชร แล้วของเพชรตุ๊กตา
อ่านี่
เดี๋ยวเรามาชิมพร้อมกันนะคะ
น่ากินมาก
ร้อนๆเลยค่ะทุกคน เอาเชียดถ้วยจ้า
อ่ะ
เออ ยกยกโซ
อืม
อืม
ดไหม
เพื่อความ
ยกสดไปเลยค่
อืม
ปัง
ะ
ยกโซดไปเลยค่ะ อืม
อืมร้อน
ร้อน
อืม
ร้อนร้อน
ร้อนแรง
อืม
ร้อนแซ่บ อันนี้ เออ คนเฮงๆได้นะ ได้โอ ผ่าน
แซ่บเลยแหละอืม
อ่าน
แซ่บตื่นอะ
อืม
แซ่บตื่นเลย อ่ะ ต่อไปเป็นเมนูตำถาดของเราแล้วกันเนาะ
ใช่
ตำถาดอ่ะคุณเพชรศรี
เออ
อ
นี่เป็นืไงล่ะคะ
ม ตำถาดก็จะประมาณนี้จ้ะ
ยั่วยั่ว อีสานบ้านเราก็ต้องส้มตำใดๆ
เอ่อ ปูปลาร้าอะไรอย่าง
ใช
เอ่ย
นี้
่
ฉีกปลาร้าเป็นตอนปะ ขอบคุณค่ะ
มาเขื่อนไม่สั่งส้มตำนี่ถือว่ามาไม่ถึง
อือหือ
ใช
นะ
ใช่ มาไม่ถึง
่
โอ้ยิ่งเป็นตำถาดแบบนี้ด้วย
ขอบคุณค่ะ
ตำถาดต้องเน้นปูปลาร้า
อือ
อ่ะ
อ่ะ
หือ
ชิมเลยหนึ่ง
อือหือ
อื้อหือ
มะละกอกรอบมาก นัวค่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ปลาร้านะคะ เป็นปลาร้า import จากพระบิดาโดยตรงนะคะ ที่เรากินกันอยู่ตอนนี้นะ ไม่ใช่
ก็เต็มสิบ
เต็มสิบใช่ก็
เต็มสิบให้สิบ
อืม
ให้สิบสิบสิบ
เลยค่ะ
ให้สิบสิบสิบจ้ะ
มะละกอกรอบมากค่ะ
อืม ใช่ นัวมากปลาร้า
อืมมะระก็นัว
เมนูต่อไปจะเป็นทอดมันกุ้ง
อืม
อ่ะคนละหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
ราดน้ำจิ้มลงไปเลย
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มบ๊วยปะ
เป็นน้ำจิ้มบ๊วยค่ะ
อ่ะโอเค เดี๋ยวลอง
อืม กุ้งล้วนๆค่ะ ทอดมันกุ้งกุ้งล้วนๆเลยค่ะลูกค้า
อืม กรอบนอกนุ่มใน
อืม
ผ่าน
กรอบนอกนุ่มใน กุ้งเท่านี้แป้งเท่านี้นะคะ <laughs>
กุ้งคือกุ้ง
กุ้งคือกุ้ง
อ่ะ ต่อไปห่อหมกทะเล
อืมห่อหมกนี่แหละที่อยากชิมมาก
แล้วต้องใช้ช้อน
ห่อหมกทะเลอันนี้เรารอนานมากนะ เพราะว่าเขาบอกว่าต้องเป็นแบบมะพร้าวต้องไปเก็บจากต้นตรงนู้นนะคะ นั่งรอมาสามชั่วโมงนะคะ
<laughs>
กว่าเอ่อจะได้ห่อหมกทะเลมา
นี่ดูกุ้งสิ
อือหือยั่วๆไปเลยจ้า
เออ ดีอาหารโชว์โชว์ค่ะ
อืม
อืม อ่ะ
เดี๋ยวชิมให้ดูละกัน กุ้ง นี่
เป็นไงคะ
ความเผ็ด ความนัวของห่อหมกอ่ะ
กะทิ กะทิ
แล้วก็ความเข้มข้นของกะทิ
อืม
คือมันถึงเครื่อง
อืม ใช่ อร่อยไม่อร่อยนะคะ ให้ไปดูที่ทีมงานของเราได้เลยค่ะ
ถือว่าเป็นเมนู signature นะ ใครมาเขื่อนก็ต้องมาสั่ง
ใช่
ยิ่งเนี่ยปลาสมุนไพรนี่คือ
ใช่
อืม
ที่หนึ่ง
ปลาสมุนไพรอันดับหนึ่งก็จะเมนูก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่เอ่อจะมาเที่ยวแวะเที่ยวเขื่อนลำนางรองนะคะ
อืม
อยู่ที่โนนดินแดงนะคะ เราก็จะเมนูแนะนำประมาณนี้
มีร้านอาหารเนี่ยในอีสานเนี่ยเยอะมาก
อืม
เราเลือกนั่งได้เลย
ใช่ ร้านอาหารในนี้จะเยอะมากนะคะ แล้วแต่เลยก็คือพอสำหรับรองรับนักท่องเที่ยวนะคะ วันหยุดวันนักขัตฤกษ์ใครๆที่อยากจะมาเที่ยวมาพักผ่อน
ใช่
กินข้าวกันเปลี่ยนบรรยากาศมาแบบครอบครัวนะคะก็แนะนำเลยค่ะ
ใช่
ที่เขื่อนลำนางรองที่โนนดินแดงนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ
อ่ะอืม
เราสามคนนะคะ ขอตัวชิมกันต่อแล้วกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็ไปเก็บภาพบรรยากาศรอบๆให้ดูกันนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ย สามตัวเราสามตัว